ครับทุกคนมีหนังถ้ำหลวงมานำเสนออีกแล้วนะฮะ นี่คือตัวอย่างหนังถ้ำหลวง 13 Lives นะครับผม
ว่าพวกเราจะไปไหนกัน
เป็นหนังจริงไม่ใช่สารคดีนะฮะ คราวนี้เป็นหนังฮอลลีวูดเลย
Some kids stuck in a cave.
ว้าว จาก MGM เลยนะฮะ
We're on the list of rescue divers.
It's just a tourist cave.
It looks easy, but when it's flooded, it's impossible.
มีทั้งคอลินฟาเรล วิกโก้มอร์เทนเซนนะฮะพระเอก The Lord of the Ring อะอารากอนจาก Ron Howard นะครับผมผู้กำกับ Da Vinci Code
You have to be a bit nuts.
ผู้กำกับ Rush ผู้กำกับ Star Wars นะฮะ ว้าว
High water level and the low visibility.
Barely shoulder wide, pulling against very strong currents.
เออ
พวกเราจะไม่ถอยจนกว่าเจอเด็กทุกคน
เออ อยากรู้เลยฮะ inspire จากเรื่องจริงนะฮะ จากฝีมือผู้กำกับระดับออสการ์อย่าง A Beautiful Mind นะฮะ ว้าว คืออยากจะดูในโรงมากๆอ่ะ แต่นี่คือเขาจะเข้าฉายใน Amazon Prime นะฮะ วิดีโอเนี่ย
They're here.
How many of you?
13.
13. They're all alive.
Can we go out now?
โอ้
ผมยืนยันได้นะครับว่าเด็กๆต้องออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
You're talking about a 5-hour dive.
เราจะเริ่มเห็นนักแสดงฮอลลีวูดนะฮะ แล้วก็นักแสดงไทยบางคนละ
Kids the whole way. All you be bringing out is dead bodies.
โอ้ลุงวิโก้เอาเรื่องว่ะ
With oxygen running low, the entire nation is anxiously waiting for what will happen next.
มีครูบาบุญ ชุ่มด้วยเนี่ย
What are you thinking?
Just a crazy
น่าจะเข้มข้นยิ่งกว่าสารคดีนะฮะ ดูตรงแล้ว
None of the rest of us have.
No.
เพราะมันต้องสร้างฉากขึ้นมาด้วยนะ รอบนี้
Insane. It's unethical. It's illegal.
แต่จะแบบว่าสู้ความเร็วของสารคดีเปล่าได้เปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกันโอ้โหดูภาพดิเออ
We do nothing. We'll be bringing them out dead for sure.
ว้าว
So you are expecting casualties?
Yes. I expect casualties.
Johnny, okay? Yeah, I'm okay. Just give me a minute, please. Okay. We can make it.
โว้ผมเชื่อว่าต้องเข้มข้นแน่นอนนะเอาเรื่องเลย เออนะครับ ก็น่าจะมาในช่วงเดือนเนี่ยแหละ เดือนกรกฎาสิงหานะฮะ ก็ต้องไปดูกันว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าที่เมืองนอกก็จะเข้าฉายวันที่ 29 กรกฎาคมแต่ว่า Amazon Prime เนี่ยจะมาในช่วง 5 สิงหาคมนะครับผม เออ ว้าว นะฮะ ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่โผล่มานะครับ พี่เวียยังไม่โผล่มาเลยนะฮะ ที่เป็นจ่าแซม ก็จะมีตุ้ยธีรพัฒน์นะฮะ ยังมีคุณปูสหจักรนะครับผม ก็เราก็จะเห็นแล้วเป็นผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะครับ ยังมีอาปูวิทยาปานศรีงามนะครับผม จาก Only God Forgive ก็เป็นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาด้วยนะฮะ และยังมีเจมี่เจมส์ด้วยนะครับผม เป็นโค้ชเอกนะครับ เรายังไม่เห็นเลยเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าหนังเรื่องนี้จะเข้มข้นแค่ไหน เขาบอกว่ามีรอบ screen test มาเนี่ย เรื่องนี้ได้ข่าวว่าเป็น หนังที่ได้รับคำชื่นชม และก็เป็นคำวิจารณ์ที่ดีที่สุดในรอบหลายปีของ Sony Picture เลยนะครับผม ก็ต้องไปดูกันนะครับ Sony MGM เนี่ยจะทำให้หนังเรื่องนี้จะไปถึงออสการ์หรือเปล่า จะได้มีโอกาสแบบว่าขึ้นไปในเวทีรางวัลเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ต้องไปดูกันต่อไปนะครับผม แต่ว่าเราก็จะรอติดตามชมกันอย่างใกล้ชิดนะฮะ ไม่ว่าจะได้ชมในสตรีมมิ่งหรือว่าในโรงภาพยนตร์นะฮะ ก็ตั้งใจว่าจะเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตาของปีนี้เลยครับผม แถมยังเป็นหนังถ้ำหลวงด้วยนะฮะ เป็นคอนเทนต์จากไทยนะฮะ ถ้าผมได้ดูเรื่องนี้เนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ 3 ของคอนเทนต์ถ้ำหลวงนะฮะ เรื่องแรกคือThe Cave นางนอนนะครับผม ซึ่งก็ ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เรื่องที่ 2 คือ The Rescue อันนั้นก็เป็นผู้กำกับออสการ์เหมือนกัน แต่เป็นออสการ์ฝั่งสารคดีอย่าง Free Solo นะครับ ก็เรื่องนั้นคือดีงามมากน้ำตาไหลเลยนะครับ เรียกได้ว่าเรื่องนี้ 13 Lives นะครับผมก็จะเป็นคอนเทนต์เรื่องที่ 3 นะครับ น่าจะมีตัวเปรียบเทียบที่ไม่เบาเลยนะครับ เพราะว่า The Rescue นี่ก็ทำมาตรฐานไว้ดีมากสูงมากนะฮะ ก็ต้องดูกันว่าพอเป็นเวอร์ชันหนังเนี่ย จะเข้มข้นสู้กันได้ไหม และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีเวอร์ชันที่ 4 มาอีกนะครับ ปีหน้าเป็นซีรีส์ของ Netflix นะครับผม ไม่แน่ใจว่าปีหน้าหรือปลายปีนี้นะฮะ ก็เป็นซีรีส์ของ Netflix ของถ้ำหลวงนี่แหละนะครับกำกับโดยพี่บาสนะผู้กำกับฉลาดเกมโกง แล้วก็One for the Road นะครับผม แถมยังมีจอห์นเอ็มชูนะครับผู้กำกับ Crazy Rich Asian น่าจะเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับ ว้าว ของ Netflix นะอันนั้นต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไง และพอมันออกมา 3-4 งานแล้วเนี่ย ดูซิว่าคนดูอย่างพวกเราจะเริ่มเบื่อกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องไปดูกันว่าในแต่ละเวอร์ชันจะมีจุด unique ยังไงบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ มันยังน่าติดตามอยู่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราต้องมา repeat ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนกับดูลุงเบนตายหลายๆรอบอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะ เออ ก็ต้องไปดูกันว่าพอเปลี่ยนรสชาติของผู้กำกับเนี่ย ความเข้มข้นจะเปลี่ยนไปยังไง แถมเรื่องที่แล้วอย่าง The Rescue ก็เป็นฝีมือผู้กำกับออสการ์ เรื่องนี้ก็เป็นฝีมือผู้กำกับที่ชนะรางวัลออสการ์มาแล้วเหมือนกัน ต้องไปดูกันเลยนะฮะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ใครที่ชอบ reaction ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube แล้วก็ Big Napat ใน TikTok นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปครับ สวัสดีครับ